สวัสดีจ้า พบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล ยามค่ำจ้า มื้อนี้น้องอุ้ยสิพาพี่น้องไปลองใส่เบิ่งอันไซกุ้งจ้า ไซซิ่งเนาะจ้าพี่น้อง ว่าเฮาสิได้กุ้งบ่มื้ออื่นเช้า น้องอุ้ยสิพาพี่น้องเฮาไปลองใส่ไซกุ้งเบิ่งจ้า ไปเบิ่งนำกันจ้าว่าน้องอุ้ยสิเอาอีหยังใส่ แบบง่ายๆจ้า แต่ว่าได้ผลหรือบ่ได้ผลต้องรอลุ้นกันมื้ออื่นเช้าจ้า เดี๋ยวไปเอาไซมาใส่หัวอาหารแล้วก็เอาไปลงในสระกันดีกว่าจ้า มันก็มืดๆจักหน่อย อันนี้ก็คือไซซิ่งจ้าพี่น้อง น้องอุ้ยก็มีไซซิ่งอยู่ห้าหลัง เดี๋ยวน้องอุ้ยสิพาเอาไปใส่ นี่คือไซซิงนะคะ ไซซิงค่ะ มีทั้งหมดห้าหลังจ้ะ ส่วนเหยื่อที่เฮาสิใส่ในอันไซซิ่งเนาะจ้ะ บ่ได้เฮ็ดอีหยังมากมายเลยจ้ะพี่น้อง น้องอุ้ยก็สิใส่หัวอาหารปลาดุกจ้ะ หัวอาหารปลาดุกนี่เฮาเอาขนาดใดก็ได้เด้อจ้ะนี่ อุ้ยก็เอาขนาดเม็ดน้อยจ้ะ เม็ดน้อย เดี๋ยวเฮาเอาถุงอาหาร อึ๊บ นี่คือถุงอาหารจ้ะ นี่คือถุงอาหารนะคะ ก็ต้องเอาหินจ้า หินให้มันมีน้ำหนักจักหน่อยเพื่อที่สิได้ถ่วงลงก้นของไซจ้ะ ก็สิใส่หัวอาหารลงไป นี่ แบบนี้เลย จ้า เฮาก็ได้หัวอาหารครบทั้งห้าอันแล้วจ้า เฮาก็เอาทิ้งลงไปในนี้เลย นี่จ้า ใส่เข้าไปในนี้เลยค่ะ นี่ เฮ้ย มีฮอดขี้ไก่เจียมเข้ามาอยู่ในนี้บัดนี้ ชึบ ออกมา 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 นี่ ตัวนี้ออกไปแล้ว ได้ครบหมดแล้ว เดี๋ยวอุ้ยสิพาพี่น้องเอาไปใส่ในสระลองเบิ่งจ้ะ แล้วก็รอลุ้นนำกันคือมื้ออื่นเช้าว่ามันสิหมานบ่พี่น้อง แต่ก่อนอื่นต้องแยงทางไปพร้อมจ้ะ นี่ หม่องที่สิใส่ก็คือสระจ้ะ แต่เฮาสิเลือกใส่หม่องที่มันมีหญ้าเด้พี่น้อง โอ้โห เดี๋ยววางใส่ไว้ก่อน อย่าเพิ่งตกน้ำก่อนกันเด้อ โอ้ย ชึบ นี่ ส่วนหัวอาหารก็สิอยู่ก้นของไซจ้ะ นี่คือไซซิ่งจ้ะ กุ้งเพิ่นได้กินหัวอาหารก็สิเข้ามาในฮูน้อยๆ นี่จ้า นี่ ที่อุ้ยเลือกใส่หัวอาหารปลาดุกเนาะจ้ะ หัวอาหารปลาดุกมันก็สิมีกลิ่นหอมเย้ายวนจ้า กุ้งมันต้องการกินอาหารก็ต้องเข้ามาหาเฮาละจ้ะมื้อนี้ มันหมานเนาะพี่น้องเนาะ ใส่มันพงหญ้าไว้ก่อน ย่านตะคนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ตกสระก่อนเดี๋ยวนี้ ต้องมัดไว้พร้อมจ้ะ มัดใส่ไว้ก่อน มัดใส่ไว้แล้ว ส่วนตรงฮูเนี่ย เฮาก็ต้องให้มันจมน้ำเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องอย่า นี่จ้ะ ต้องเอาเข้าให้จมน้ำแบบนี้ กุ้งมันจะหมุนเข้ามาหากินอาหารในไซนี่แท้ๆ จ้ะ มื้ออื่นเช้าเฮามายามพร้อมกันเนาะจ้ะ ไปไว้มุมใดอีก เหลืออยู่สี่หลัง ปกติแล้วอุ้ยบ่เคยใส่ไซกุ้งเด้อพี่น้อง มื้อนี้ละจ้ะเป็นมื้อแรก ใส่นำกันจ้ะนี่ ใส่ลองเบิ่ง ใส่ลองเบิ่งจ้ะ อันนี้ เดี๋ยวลองตรงนี้เบิ่งเนาะ ว้าว ซึบ ขอมัดไว้ก่อน อยู่บ่นี่ ลำบากหน่อยๆ พี่น้อง ทั้งย้านโทรศัพท์ตกน้ำจ้า บ่มีผู้จับโทรศัพท์ให้
พรุ่งนี้รอลุ้นกัน จะโชคจะมาเท่าไหร่ พรุ่งนี้รู้กัน แต่ว่ามันคงจะได้จ้ะ อันนี้จะถ่วงน้ำอยู่ โอเค อีกสามหลัง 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 เดี๋ยวเราหาที่ใส่ก่อน มาปากใส่กันที เราต้องหาใส่หมดที่นี่ ถ้าย่าเนี่ยเราไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่า ดูกันนี้ หกหมากไว้ เหยียบหัวหยาบพี่น้อง หกผัก หกผัก โอเค เหยียบเลย หกอีก ทางไปทางนี้ อันนี้มันเป็นกับพ่อยังจ้ะ มันคือออกเขียวๆ นะพี่น้อง เขียวขาอยู่
โอมจงหมานจงหมาน พี่น้อง ครั้งแรก ครั้งแรก โอมจงหมานจงหมาน เดี๋ยวเราไปเลาะอีกกัน ใส่ให้รอบสระเลยจ้ะ รู้สึกย้านที่ตกสระ โอ้ หญ้าไซค่ะ หญ้าไซ หญ้าไซบาดแล้ว เจ็บมาก มัดไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยจับแต่งลงจ้ะ โอเคนะ เธออย่าลอยขึ้นมานะไซจ๋า คือสิอยู่อยู่ดอกจ้านี่ คือสิบ่ลอยลงก้นบ่อดอกมั้ง ถ้าลอยลงก้นบ่อก็คือสิได้สูบน้ำหาไซซะได้บุบาด หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายเราจะเอามาไว้ตรงนี้กัน เราเอาไว้ท่าน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อโชคหมาน นี่ เอามอๆ นี่ล่ะ อ่ะ ครั้งแรกที่น้องอุ้ยพาพี่น้องใส่ไซหากินยามมื้อคืน มันหมานเด้อ นี่ เรียบร้อยจ้า ห้าหลัง รอบคูสระเลยพี่น้อง มืดตึ๊บ เดี๋ยวเรากลับเถียงนากันจ้า แต่ก็มีเพื่อนคู่ใจคือข้าวก่ำน้อย จ้า ภารกิจน้องอุ้ยมื้อนี้กะพาพี่น้องเฮาไปใส่ไซกุ้งเนาะจ้า ว่าก็รอเบิ่งมื้ออื่นเช้าว่ามันสิหมานบ่พี่น้อง หมานบ่หมานมื้ออื่นเช้าเฮาไปยามพร้อมกันจ้า แต่เช้าจักหน่อยเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่เช้ามืดเด้อ เดี๋ยวมันบ่เห็นไซจ้า มื้อนี้ก็ลาไปก่อนจ้า เดี๋ยวพบพ้อกันมื้ออื่นเช้าจ้า สวัสดีตอนเช้าจ้า มื้อนี้น้องอุ้ยก็สิพาพี่น้องไปยามไซจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปยามไซกุ้งนำกันจ้า ว่าน้องอุ้ยจะประสบความสำเร็จบ่ น้องอุ้ยจะหมานบ่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เดี๋ยวน้องอุ้ยสิพาไปย่างเลาะอีก เก็บไซเฮาห้าหลังจ้าพี่น้อง เบิ่งดูว่าไซเฮาเนี่ยสิได้กุ้งพอ 10 โตบ่ อันนี้ก็คือสระน้ำจ้า สระน้ำอยู่นาน้องอุ้ยจ้า ซึบ ก็สิพาพี่น้องเฮามายามเอา ใส่ก่อน อากาศก็หนาวหนาวเด้อจ้า อยู่บ้านอุ้ยอยู่ภูเวียงนี่หนาวอยู่ มีไหมอ่ะ อุ๊ย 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 หลังนี้มีอยู่ค่ะ มีอยู่ ได้อยู่ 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 แต่บ่รู้ว่าพอ 10 โตบ่ โอ้ ผักหนอกพี่น้องเอ้ย ว้าว เดี๋ยวค่อยไปเทเบิ่งกัน อ่ะ ฝากก่อน นี่หลังที่สอง ดูหลังที่สองสิ อึ๊บ สิได้พอ 20 บาทบ่เนี่ยพี่น้อง อันมื้อบ่ใส่นั่นพี่น้องเอ้ย น้องอุ้ยเหลียวเบิ่งเทิงกุ้งเทิงปลาซิว แตกหยาบหยาบอยู่ ตาแดงจึ่งครึ่งอยู่ มื้อมาใส่ มันสิหมานบ่ โอ้โห อันนี้ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวไปเทเบิ่งเนาะจ้ะ หลังที่สองผ่านไป
หมอกแรง หมอกแรงมาก ก็คือหลังที่สาม กุ้งหายไปไหนหมด อ่ะ สามหลังละ ย่างต่อ สี่หลัง หลังสุดท้ายแล้ว เป็นน้องอุ้ยใส่ไว้ตื้นบ่ฮึ ต้องขยับลงไปจักหน่อยเด้เนาะพี่น้อง โอ้ เสียงกุ้งโคโยตี้ เดี๋ยวหลังละ 10 ตัวบ่นี่ฮึ ไปจ้าเฮา เดี๋ยวเฮาไปเทใส่สามเบิ่งจ้า
จ้า หลังจากที่เฮายามมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเฮาจะมาเทกุ้งออกจ้า มาลุ้นมาลุ้นกันจ้า สิได้พอ 20 บาทบ่พี่น้องเอ้ย สิได้แล้วง่ายบ่มื้อนี้ โอ้ ใส่ห้าอันก็สิได้อยู่หว่าง 20 บาทอยู่จ้า ตัวกุ้งตาสะออนเนาะจ้า เบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวกุ้งเด้อพี่น้อง นี่ก็คือกุ้งฝอยจ้า กุ้งฝอยจ้า มื้อนี้น้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล ก็พาพี่น้องเฮาไปหาอยากหากินตามวิถีชีวิตอีสานบ้านนาจ้า น้องอุ้ยก็สิได้ลาไปก่อนจ้า สิไปเฮ็ดกุ้งโคโยตี้กินก่อนจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับน้องอุ้ยคือเก่าล่ะเด้อจ้า เดี๋ยวน้องอุ้ยก็สิมาเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องเฮาได้รับชมเรื่อยๆ จ้า มื้อนี้ก็ลาไปก่อนจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า